OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเหตุการณ์ในภวังค์ที่ตัวของเราได้พบเจอนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่เราได้พบกับหญิงสาวชุดแดงปริศนา ตัวของเธอสามารถควบคุมสิ่งมีชีวิต Tacet Discord ได้ ซึ่งเธอก็ได้สั่งให้เหล่าสิ่งมีชีวิต Tacet Discord นั้นบุกเข้าโจมตีเหล่ามนุษย์ แต่ดูเหมือนว่าการต่อสู้ที่เราเห็นจะมีมนุษย์คนหนึ่งนำทัพเหล่ามนุษย์ในการต่อกรกับเหล่าสิ่งมีชีวิต Tacet Discord โดยมนุษย์คนนั้นก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ซึ่งก็เช่นเดิมครับเราหลุดออกจากภวังค์ได้ด้วยเสียงเรียกของหยางหยาง เมื่อเราได้รับสติกลับคืนมา เราก็ได้เล่าเรื่องราวที่ได้พบเจอในภวังค์ให้กับหยางหยางได้ฟังครับ อีกทั้งในครั้งนี้เรายังบอกด้วยว่าในภวังค์นั้นรู้สึกเหมือนว่าตัวของเราเนี่ยมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างผ่านสายตาของสิ่งมีชีวิต Tacet Discord ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ Norfall Barrens โดยหลังจากเหตุการณ์นี้นั่นเองครับหยางหยางจึงบอกครับว่าตอนนี้ตัวของเธอสามารถสัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่างที่ Norfall Barrens ความรู้สึกที่เธอสัมผัสได้มันให้ความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นหยางหยางจึงสันนิษฐานว่าตัวของเรานั้นน่าจะมีความเชื่อมโยงบางอย่างกับ Tacet Field ที่อยู่บริเวณ Norfall Barrens ครับถึงแม้ว่าไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นก็ตามนะหลังจากนั้นพวกเราก็ได้คุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปยังท่าเรือกุนเฉาหยางหยางนั้นบอกว่าท่าเรือกุนเฉานั้นอยู่ทางทิศตะวันออก ซึ่งมันก็อยู่ใกล้กับบริเวณแนวหน้าของสงครามด้วยเช่นเดียวกันครับซึ่งมันก็ค่อนข้างเป็นที่ที่ไกลพอสมควร ดังนั้นเราทั้งสองคนจึงได้นำใบไม้ปริศนาออกมาตรวจสอบกันก่อน ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกครับเมื่อเราเดินทางมาถึงยังฐานทัพแนวหลังหยางหยางก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานลักษณะเดียวกันกับที่อยู่ในใบไม้ปริศนา ซึ่งมันก็ดันอยู่ใกล้ๆบริเวณแถวๆนี้พอดี โดยหยางหยางก็รู้จักสถานที่แห่งนั้นพอดีนะครับซึ่งสถานที่ที่ว่านั้นก็คือหมู่บ้านชี่ฉี ซึ่งเมื่อเป็นดังนั้นครับเมื่อรู้แล้วว่าหมู่บ้านเนี่ยมันอยู่ใกล้กว่าท่าเรือ เราและหยางหยางจึงได้ออกเดินทางไปยังหมู่บ้านชี่ฉี เพื่อตรวจสอบเรื่องของใบไม้กันก่อน เมื่อเดินทางมาถึงยังหมู่บ้านเราก็พบว่าหมู่บ้านแห่งนี้พังทลายไปเป็นที่เรียบร้อยครับหยางหยางสามารถสัมผัสได้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ใบไม้ปริศนาเติบโตขึ้น แต่ถึงแม้จะรู้แบบนั้นครับเราก็ไม่รู้อยู่ดีครับว่าต้นไม้ที่มีใบไม้แบบเดียวกันเนี้ยมันอยู่ที่ไหน ซึ่งหยางหยางเนี่ยก็สัมผัสได้อย่างเบาบางนะครับว่าหมู่บ้านแห่งนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกเกลียดชังและเจ็บปวด เธอจึงค่อนข้างมั่นใจว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นอย่างมากในหมู่บ้านแห่งนี้แน่นอนครับและเมื่อไม่รู้ว่าต้นไม้ปริศนานั้นอยู่ที่ไหน เราก็ต้องออกตามหากัน เราและหยางหยางจึงได้ออกสำรวจหมู่บ้านแห่งนี้กันไปรอบๆ โดยเมื่อเราสำรวจไปเรื่อยๆแล้วก็ได้พบเจอเข้ากับ Tacet Discord ปริศนาตนหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็น Tacet Discord ที่ค่อนข้างแปลกประหลาดครับ เพราะมันไม่เข้าจู่โจมเราและหยางหยาง มันเอาแต่พูดออกมาว่าเจ็บปวดซ้ำๆหลายรอบ อีกทั้งมันยังร้องเรียกขอความช่วยเหลืออีกด้วยครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปในคลิปกันก่อนนะครับว่า Tacet Discord นั้นกำเนิดขึ้นมาจากข้อมูลที่ถูกแปลเปลี่ยนให้กลายเป็นคลื่นความถี่ ดังนั้น Tacet Discord ที่เราเจออยู่นั้นก็น่าจะเกิดมาจากข้อมูลความทรงจำของใครบางคน ที่ถูกเปลี่ยนแปลงคลื่นความถี่และกลายเป็น Tacet Discord นั่นเองครับหยางหยางจึงได้ใช้พลังของตัวเธอเองในการตรวจสอบความจำของ Tacet Discord ตนนี้ แต่มันก็เกินความสามารถของเธอครับ เธอไม่สามารถตรวจสอบความทรงจำของ Tacet Discord ปริศนาได้ แต่สิ่งที่เธอสัมผัสได้ก็คือ Tacet Discord ตนนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกเศร้าเสียใจ และต้องการความช่วยเหลือแต่ Tacet Discord นั้นก็ไม่ได้ต้องการให้เราเนี่ยช่วยเหลือตัวมันเองนะครับแต่มันเนี่ยอยากให้เราช่วยเหลือคนในหมู่บ้านแห่งนี้ทั้งหมดซึ่งหยางหยางก็สัมผัสได้ถึงเสียงกรีดร้องของเหล่าผู้คนในหมู่บ้านที่ยังคงดังก้องกังวานผ่านร่องรอยความถี่อยู่ดังนั้นมันจึงทำให้เธอมั่นใจเข้าไปใหญ่นะครับว่าต้องเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรบางอย่างในหมู่บ้านอย่างแน่นอนซึ่งจากสถานการณ์โดยรอบของหมู่บ้านนั้นเหตุการณ์เลวร้ายเนี่ยน่าจะเพิ่งเกิดไปได้ไม่นานแต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือมันเห็นอยู่ชัดๆนะครับว่าหมู่บ้านแห่งนี้เพิ่งเกิดปรากฏการณ์ Tacet Field ขึ้นแต่ทำไมทางจินโจเนี่ยกลับถึงไม่สามารถตรวจสอบมันได้หยางหยางจึงคิดว่าบางทีมันอาจมีคนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์และพยายามปิดบังเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้อยู่นั่นเองครับเมื่อคิดได้ดังนั้นพวกเราจึงได้ออกสำรวจหมู่บ้านแห่งนี้กันต่อหลังจากที่ได้ตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับพวกเราก็ได้ค้นพบกับแผ่นไม้พิธีกรรมโบราณบางอย่างที่เหลือเพียงครึ่งเดียวและร่องรอยการต่อสู้จากเบาะแสที่เราพบเจอครับหยางหยางสันนิษฐานว่าบางทีคนในหมู่บ้านแห่งนี้คงกำลังบูชาบางสิ่งบางอย่างอยู่เมื่อเราตรวจสอบต่อไปเราก็ได้พบกับร่องรอยปริศนาบางอย่างโดยร่องรอยที่เราพบเจอนั้นมันก็มีการ์ดปริศนาปะปนตกอยู่เมื่อเห็นการ์ดเหล่านั้นครับหยางหยางก็รู้สึกตกใจขึ้นมาทันทีเพราะเธอเนี่ยน่าจะรู้แล้วนะครับว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของหมู่บ้านแห่งนี้ตัวของหยางหยางนั้นเธอได้อธิบายสัญลักษณ์ที่ปรากฏขึ้นบนการ์ดใบนั้นครับมาเป็นสัญลักษณ์ของคนคนหนึ่งที่อยู่ในองค์กร Fractsidus องค์กร Fractsidus นั้นเป็นองค์กรที่หัวรุนแรงมีความคิดที่บิดเบี้ยวพวกมันหมกมุ่นอยู่กับการผสมผสานมนุษย์ให้เป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งมีชีวิต Tacet Discord ตลอดการทำงานของหยางหยางในฐานะ Midnight Ranger นั้นเธอเคยทำคดีเกี่ยวกับ Fractsidus มาแล้วหลายคดีโดยองค์กรของมันนั้นจะมีการแบ่งระดับเหมือนกับยศทางทหารอย่างชัดเจนครับเหล่าทหารระดับล่างของ Fractsidus นั้นจะถูกเรียกว่า Artificer และผู้บริหารระดับสูงจะถูกเรียกว่า Overseer เหล่าผู้บริหารระดับสูงหรือ Overseer นั้นเป็นกลุ่ม Resonator ที่มีพลังอันแสนน่ากลัวไม่มีใครรู้ถึงเป้าหมายที่แท้จริงขององค์กร Fractsidus บางก็ว่าพวกเขาอยากที่จะทำลายล้างโลกบางก็ว่าพวกมันกำลังแสวงหาพลังที่จะทำให้พวกมันเนี่ยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะชั่วนิรันดร์โดยในกลุ่มของผู้นำ Fractsidus นั้นก็มีคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวเป็นพิเศษตัวของเขานั้นเป็นคนบ้าระห่ำและมักจะไม่ค่อยปฏิบัติตามกฎขององค์กร Fractsidus สักเท่าไหร่อีกทั้งตัวของเขาเนี่ยยังชื่นชอบในการทำลายล้างและในทุกๆครั้งที่เขาก่อเหตุก็มักจะทิ้งการ์ดแบบเดียวกันกับที่เราพบเจอในหมู่บ้านแห่งนี้นั่นเองครับชายคนนั้นมีชื่อว่าสกาซึ่งเมื่อหยางหยางได้อธิบายให้เราเข้าใจแล้วเนี่ยพวกเราก็ได้ออกตามหาข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อครับแต่ในระหว่างนั้นนั่นเองก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
Guess you won't need my self-introduction. Aw, I spent
ตัวของหยางหยางถูกกันออกไปยังมิติอื่นด้วยพลังของชายหนุ่มปริศนาครับซึ่งชายหนุ่มปริศนานั้นก็ได้แนะนำตัวเองว่าเขาคือสกาคนบ้าคลั่งและบิดเบี้ยวที่เราพูดถึงกันอยู่เมื่อสักครู่ซึ่งเราก็ได้ถามตัวของสกาไปนะครับว่าเขาพาตัวหยางหยางไปไหนสกาจึงได้บอกกับเรานะครับว่าการที่เขามาพบเจอกับตัวเราในครั้งนี้เนี่ยเขาต้องการเจรจาให้เราไปเข้าร่วมกับองค์กร Fractsidus ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหยางหยางเพราะว่าถ้าเกิดตัวเขามาหาเรื่องจริงๆเขาคงโจมตีเราไปนานแล้วครับและอีกอย่างหนึ่งสาเหตุที่เขาต้องพาหยางหยางไปยังมิติอื่นก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการคุยกับเราแบบตัวต่อตัวเขานั้นบอกว่าเรานั้นค่อนข้างพิเศษอย่างมากครับและในตอนนี้องค์กรหลากหลายองค์กรต่างก็ต้องการตัวเราเป็นอย่างมากซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นตัวของเรานั้นมีความพิเศษอะไรซ่อนอยู่กันแน่ทุกคนถึงต้องการตัวเรามากขนาดนี้สกายังได้บอกกับเราอีกครับว่าตัวเราเป็นตัวตนที่องค์กรต่างๆเฝ้ารอกันมาอย่างยาวนานเหล่าผู้คนที่เราพบเจอไม่ว่าจะเป็นอย่างหยางไปจื้อซีเซียท่านเจ้าเมืองหรือตัวของซานหัวเองก็ตามคนต่างๆเหล่านั้นต่างรู้กันเป็นอย่างดีว่าตัวของเราหรือโรเวอร์นั้นสำคัญมากแค่ไหนดังนั้นในความคิดของสกาครับตัวของเราก็เปรียบเสมือนแค่เบี้ยหรือหมากบนกระดานขององค์กรต่างๆเพียงเท่านั้นสกานั้นยังบอกกับเรานะครับว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมกับ Fractsidus เนี่ยเขาอยากให้เราเข้าใจจุดประสงค์ของตัวเขาเองก่อนโดยเราก็ได้ถามสกาไปนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้กันแน่ซึ่งสกาก็ได้บอกเป็นทีเล่นทีจริงกับเรานะครับว่าถ้าเกิดเขาบอกเราตรงๆแล้วก็มันจะไปสนุกอะไรล่ะดังนั้นเขาจึงอยากให้เราลองนึกดูครับว่าตัวของเราและหยางหยางเนี่ยเจออะไรแปลกๆในหมู่บ้านแห่งนี้บ้างหรือเปล่าซึ่งเราก็บอกเขาว่าเราเจอ Tacet Discord แปลกประหลาดที่มันไม่ยอมโจมตีมนุษย์ดังนั้นครับจากข้อมูลที่เราได้รับมาจากหยางหยางจึงสามารถเดาได้ไม่ยากครับว่า Fractsidus นั้นน่าจะเป็นคนที่ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในสภาพน่าสลดหรือตัวการใหญ่จริงๆที่ทำให้หมู่บ้านเละเทะขนาดนี้ก็น่าจะเป็นสกาครับเมื่อได้ฟังดังนั้นสกาก็ได้บอกกับเรานะครับว่าความเป็นจริงแล้วเรื่องราวมันค่อนข้างซับซ้อนกว่าที่เราคิดเขาจะใบ้ให้เล็กน้อยแล้วกันแต่ถ้าหากตัวเราอยากรู้ความจริงเพิ่มเติมก็ให้เราไปตามหาเบาะแสในหมู่บ้านเอาเองโดยสิ่งที่สกาใบ้ก็คือเรื่องราวในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นเรื่องราวของเด็กสาวไร้เดียงสาผู้นำหมู่บ้านที่เหล่าลูกบ้านต่างเคารพนับถือและเหล่าชาวบ้านซึ่งทั้งหมดนี้เป็นตัวละครในหมู่บ้านแห่งนี้ครับส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นก็คือการเสียสละจอมปลอมความเมตตาที่หายไปการหลอกลวงและการเข่นฆ่ากันเองอย่างบ้าคลั่งและสุดท้ายครับในหมู่บ้านแห่งนี้ยังมีเรื่องราวดวงวิญญาณสุดท้ายอันอ่อนแอที่ถูกผลักดันให้เข้าสู่หนทางแห่งการทำลายล้างหลังจากที่ได้ฟังคำใบ้ของสกาแล้วเนี่ยครับตัวของเราจึงได้ออกตามหาเบาะแสเพิ่มเติมภายในหมู่บ้านและได้พบเจอเข้ากับเศษกระดาษมากมายที่ถูกทิ้งเอาไว้โดยเศษกระดาษแรกที่เราพบเจอนั้นก็คือไดอารี่ของเด็กสาวปริศนาคนหนึ่งเธอนั้นได้เขียนเอาไว้ว่าตัวของเธอได้เดินทางออกจากหมู่บ้านเก่าเพราะว่าหมู่บ้านเก่าของเธอนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดมากมายซึ่งคาดว่าก็น่าจะถูกโจมตีโดย Tacet Discord นั่นเองครับซึ่งเธอนั้นก็ได้เดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นหมู่บ้านแห่งใหม่แต่พ่อแม่ของเธอนั้นยังคงอยู่ที่หมู่บ้านแห่งเก่าและให้สัญญากับหนูน้อยว่าพวกเขาจะตามเธอมาทีหลังซึ่งในหมู่บ้านแห่งใหม่นี้นั่นเองครับมันก็แตกต่างจากหมู่บ้านเดิมที่เธอจากมาอย่างสิ้นเชิงมันเต็มไปด้วยแสงแดดและผู้คนที่ใจดีซึ่งเธอนั้นก็ถูกเลี้ยงดูโดยหัวหน้าหมู่บ้านของที่นี่เหล่าผู้คนในหมู่บ้านนั้นต่างก็ต้อนรับเธอเป็นอย่างดีครับซึ่งตัวของเธอนั้นก็เฝ้ารอพ่อแม่ของเธอให้ตามมายังหมู่บ้านแห่งนี้ตลอดระยะเวลากว่าสี่ปีเต็มจนเธอเข้าใจในที่สุดนะครับว่าพ่อกับแม่ของเธอนั้นไม่น่าจะตามมาแล้ว อีกทั้งเรื่องราวน่าสนใจก็คือดูเหมือนว่าเด็กสาวคนนี้ครับจะเป็น Resonator ที่คอยใช้พลังของเธอในการปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้เอาไว้จากเหล่าสิ่งมีชีวิต Tacet Discord แต่ตัวของหนูน้อยนั้นน่าจะยังเป็น Resonator ที่ยังไม่ค่อยทรงพลังเท่าไหร่ครับอาจจะเนื่องด้วยที่น้องเนี่ยอายุยังน้อยอยู่นั่นเองครับยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับพลังของตนเองมากพอจึงทำให้เธอไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นักบริเวณเดียวกันครับเรายังได้พบกับเศษกระดาษที่บอกเล่าเรื่องราวนิทานหมู่บ้านฝูงแกะซึ่งเมื่อเราเจอเศษกระดาษหน้าหนึ่งของนิยายนั้นเนี่ยสกาก็ได้อธิบายนะครับว่านิทานเป็นเรื่องราวที่เล่าขานสืบต่อกันมาบางเรื่องมันเป็นเรื่องราวความเป็นจริงที่ถูกถ่ายทอดออกมาจากอดีตสู่ปัจจุบันดังนั้นนิทานบางเรื่องจึงแต่งขึ้นมาโดยมีเค้าโครงจากเรื่องจริงครับเมื่อเป็นดังนั้นการที่เราเจอเศษกระดาษนิทานในหมู่บ้านแห่งนี้จุดประสงค์ของนิทานในหมู่บ้านแกะนั้นอาจมีความลับอะไรซ่อนอยู่ก็ได้นี่ก็เป็นคำใบ้ที่สกาเพิ่มเติมให้กับเราซึ่งเมื่อเราเดินหาข้อมูลต่อไปเราก็ได้พบเจอเข้ากับบันทึกบางอย่างซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นบันทึกของเหล่าผู้คนในหมู่บ้านข้อมูลจากบันทึกนั้นค่อนข้างที่จะคลุมเครือครับแต่ดูเหมือนว่าคนในหมู่บ้านแห่งนี้จะได้รับสิ่งที่ตนเองปรารถนาจากการแลกเปลี่ยนบางอย่างไปซึ่งในสิ่งที่ปรารถนาก็คือทุกอย่างเลยนะครับยกตัวอย่างจากข้อความที่ได้อ่านมามีชายหนุ่มคนหนึ่งได้สูญเสียแขนไปจนทำให้เขาพิการครับแต่จากการแลกเปลี่ยนบางอย่างไปนั้นก็ทำให้เขาเนี่ยได้แขนของตัวเองกลับคืนมาซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดูน่าเหลือเชื่ออย่างมากนะครับแต่สิ่งที่เขาต้องแลกมันคืออะไรล่ะตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ซึ่งเมื่อเราได้เดินทางหาข้อมูลเพื่อรวบรวมเบาะแสต่างๆไปเรื่อยๆในระหว่างทางเราก็ได้พบกับชิ้นส่วนกระดาษของนิทานจนครบโดยเนื้อหาในนิทานนั้นเราก็ได้ตีความด้วยตัวเองออกมาได้ดังนี้ครับการละครั้งหนึ่งในหมู่บ้านอันเงียบสงบมีฝูงลูกแกะที่ไร้ซึ่งความกังวลอาศัยอยู่และใช้ชีวิตในเวลากลางวันแต่แล้วครับวันหนึ่งก็ได้มีคนเลี้ยงแกะคนหนึ่งเดินทางมายังหมู่บ้านแห่งนี้คนเลี้ยงแกะได้ให้คำสัญญาว่าเขาจะทำให้หมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และจะปกป้องเหล่าลูกแกะจากหมาป่าลูกแกะถูกดึงดูดด้วยคำพูดของคนเลี้ยงแกะและเชื่อมั่นในคำสัญญาเหล่านั้นครับและพวกมันก็ต้อนรับคนเลี้ยงแกะและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในทุกๆค่ำคืนลูกแกะจะสนุกสนานกันมากในงานปาร์ตี้รอบกองไฟซึ่งปาร์ตี้นี้ก็เป็นปาร์ตี้ที่จัดขึ้นทุกคืนราวกับว่ามันจะไม่มีวันสิ้นสุดพวกมันเฉลิมฉลองให้กับคนเลี้ยงแกะที่เปรียบเสมือนกับพระเจ้าองค์ใหม่ของพวกมันเนื่องจากคนเลี้ยงแกะนั้นเปรียบเสมือนกับความหวังที่คอยช่วยเหลือหมู่บ้านของพวกมันจะยกเว้นก็แต่มีลูกแกะสีดำตัวน้อยตัวหนึ่งครับที่ไม่ค่อยเห็นดีเห็นงามกับการเฉลิมฉลองทุกวี่ทุกวันนี้เนื่องจากทุกๆคืนที่มีการเฉลิมฉลองผ่านไปในแต่ละคืนนะครับลูกแกะสีดำนั้นจะสังเกตเห็นว่ามีฝูงแกะเนี่ยลดน้อยลงไปวันละตัวซึ่งใครบ้างล่ะครับจะมอบคำมั่นสัญญาหอมหวานโดยที่ไม่ต้องการผลตอบแทนในที่สุดครับค่ำคืนหนึ่งคนเลี้ยงแกะก็ได้กล่าวโทษลูกแกะดำต่อหน้าแกะตัวอื่นว่าลูกแกะดำนั้นเป็นคนที่ทำให้แกะตัวอื่นหายไปในวันรุ่งขึ้นแกะสีขาวก็ตื่นขึ้นมาตามปกติแต่ลูกแกะสีดำตนนั้นก็หายไปแล้วคนเลี้ยงแกะนั้นได้บัญญัติกฎที่ตัวเขาไม่ได้พูดขึ้นมาในหมู่บ้านแห่งนี้ซึ่งกฎกฎนั้นลูกแกะดำก็ได้ฝ่าฝืนนั่นเองครับโดยตัวของมันเนี่ยพูดความจริงออกมาซึ่งไอ้กฎที่ว่านั้นก็น่าจะเป็นกฎที่ห้ามพูดเรื่องราวความเป็นจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของแกะนั่นเองครับแต่แล้วครับเมื่อแกะดำพูดความจริงคนเลี้ยงแกะก็หยุดทำตามความปรารถนาของเหล่าลูกแกะขาวในหมู่บ้านเพราะในตอนนี้ไม่มีการเสียสละอีกต่อไปแล้วนั่นเองครับตรงนี้ได้ทำให้เรารู้นะครับว่าสาเหตุที่แกะค่อยๆหายไปทีละตัวนั้นก็เป็นเพราะว่าพวกมันถูกสังเวยไปในทุกคืนโดยคนเลี้ยงแกะนั่นเองคนเลี้ยงแกะนั้นสัญญาว่าจะปกป้องหมู่บ้านให้เหล่าลูกแกะสีขาวโดยแลกกับการสังเวยแกะในหมู่บ้านทีละตัว ซึ่งเหล่าลูกแกะสีขาวก็รู้เรื่องนี้อยู่แก่ใจครับแม้ตัวของคนเลี้ยงแกะจะไม่พูดออกมาก็ตามนะแต่พวกลูกแกะก็ยอมทำตามซึ่งแกะดำไม่เห็นด้วยครับมันเลยพูดความจริงออกมาเพราะเหตุนั้นนั่นเองมันจึงทำให้คนเลี้ยงแกะไม่พอใจและคิดจะเลิกปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ครับโดยเรื่องราวนิทานที่เราหามาได้มันก็จบลงเพียงเท่านี้ตัวของสกานั้นตั้งคำถามกับเราว่าเมื่อเป็นแบบนี้แล้วลูกแกะสีขาวจะทำอย่างไรต่อไปและลูกแกะสีดำล่ะจะเป็นอย่างไรเราจึงบอกไปนะครับว่าเมื่อไม่มีการสังเวยแล้วเนี่ยลูกแกะสีดำก็น่าจะรอดชีวิตพร้อมกับลูกแกะสีขาวตัวอื่นๆซึ่งเมื่อได้ยินดังนั้นสกาก็หัวเราะออกมาครับและเขาก็ได้เล่าตอนจบของนิทานเรื่องนี้ให้เราฟังโดยเล่าความจริงและความหมายของนิทานให้ฟังตั้งแต่ต้นใหม่ครับเนื่องจากตลอดทางนั้นเรารวบรวมได้เพียงแค่เศษกระดาษเท่านั้นนะครับดังนั้นครั้งนี้สกาจะเล่าให้ฟังใหม่ตั้งแต่ต้นสกาได้เล่าให้ฟังว่าณหมู่บ้านแกะลูกแกะตัวน้อยนอนขดตัวและรวมตัวกันอยู่ในหมู่บ้านพวกมันหวาดกลัวฝูงหมาป่าที่หวังจะเข้ามากินพวกมันจนกระทั่งคนเลี้ยงแกะมาถึงตัวของเขานั้นถือของขวัญแห่งความปรารถนาและสัญญาว่าจะปกป้องที่พักและอาหารให้พวกมันที่หวาดกลัวเมื่อได้ฟังดังนั้นครับเหล่าลูกแกะจึงเชื่อฟังคนเลี้ยงแกะลูกแกะนั้นใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่เรื่องไม่จบเพียงแค่นั้นครับคนเลี้ยงแกะนั้นได้พบเจอกับลูกแกะสีดำโดดเดี่ยวในฝูงแกะสีขาวซึ่งเขาก็ได้เสนอที่จะมอบความปรารถนาอะไรก็ได้ตามที่ลูกแกะสีดำต้องการแต่เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเขาจะต้องการแกะหนึ่งตัวในหมู่บ้านเพื่อเป็นการสังเวยในทุกครั้งแต่ลูกแกะสีดำปฏิเสธครับซึ่งเมื่อเป็นดังนั้นเหล่าฝูงแกะสีขาวก็รู้สึกรังเกียจแกะสีดำพวกมันได้ทิ้งแกะสีดำมาไว้ตัวเดียวโดยไม่มีที่พักหรืออาหารให้มันเรียกง่ายๆว่าถูกเนรเทศนั่นเองครับหลังจากที่พวกมันเนรเทศลูกแกะสีดำในหมู่บ้านแกะลูกแกะสีขาวจำนวนมากก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆและหลังจากนั้นคนเลี้ยงแกะก็ได้กล่าวโทษลูกแกะสีดำว่ามันเคยทำผิดกฎของเขาดังนั้นเขาจึงจะจากไปจากหมู่บ้านแห่งนี้และไม่ปกป้องเหล่าแกะสีขาวอีกต่อไปเพื่อเป็นการลงโทษกับคนที่ผิดกฎตรงนี้ครับตั้งแต่เริ่มลูกแกะขาวนั้นพวกมันรู้ดีอยู่แล้วครับว่าการที่พวกมันยอมให้คนเลี้ยงแกะเข้ามาปกป้องหมู่บ้านนั้นในสักวันหนึ่งพวกมันอาจจะกลายเป็นเครื่องสังเวยซะเองก็ได้แต่พวกมันก็ยังเชื่อว่าในแต่ละคืนที่มีการสังเวยเกิดขึ้นในคืนนั้นพวกมันหวังว่าจะไม่ใช่พวกมันแต่ในทุกๆคืนก็จะมีแกะสีขาวโดนสังเวยอยู่เสมอและมันก็เป็นการถูกสังเวยอย่างเต็มใจครับเพราะพวกมันคิดว่าในทุกๆคืนพวกมันก็เสี่ยงที่จะโดนสังเวยเหมือนกันดังนั้นลูกแกะขาวที่โดนสังเวยไปก็น่าจะคิดแบบเดียวกับพวกมันครับพอเป็นอย่างนั้นแล้วพวกมันจึงคิดว่ายอมให้แกะตัวอื่นถูกสังเวยเพื่อที่พวกมันจะได้มีความสุขดีกว่าเพราะแบบนี้นั่นเองครับพวกมันจึงปล่อยให้เหตุการณ์นี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆโดยเลือกที่จะนิ่งเงียบเอาไว้เพราะคนที่ถูกสังเวยนั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพวกมันเป็นเพียงแค่คนในหมู่บ้านแถมเมื่อถูกสังเวยไปแล้วเนี่ยพวกมันก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นตรงนี้จึงเป็นการบอกนะครับว่าพวกมันรู้ดีแก่ใจอยู่แล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านและยอมใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปอย่างมีความสุขจนกระทั่งวันหนึ่งครับลูกแกะสีดำตัวหนึ่งพูดความจริงขึ้นมาการกระทำเหล่านั้นได้ทำลายโฉมหน้าความโลภของแกะขาวทุกตัวและทำลายฉากบังหน้าแห่งความสุขของพวกมันอีกทั้งเมื่อคนเลี้ยงแกะเนี่ยบอกว่าเนื่องจากแกะสีดำนั้นทำความผิดตัวของคนเลี้ยงแกะจึงต้องการจะออกจากหมู่บ้านพอเป็นแบบนั้นครับเหล่าลูกแกะสีขาวจึงจมลงสู่ความมืดและได้โทษไปที่แกะสีดำโดยท้ายที่สุดพวกมันก็ได้สังเวยลูกแกะสีดำตนนั้นเพื่อเป็นการไถ่โทษให้กับคนเลี้ยงแกะการกระทำนี้นั่นเองทำให้พวกมันตกลงสู่ความมืดบอดภายใต้คำชี้นำของคนเลี้ยงแกะหลังจากที่สกาเล่าเรื่องราวนี้ให้เราฟังครับสกาก็ได้บอกครับว่าเราคงที่จะรู้แล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงคนนั้นลูกแกะสีดำที่กบฏต่อกฎเกณฑ์ของหมู่รวมและลูกแกะสีขาวที่ยอมจำนนต่อความโลภของตนเอง หญิงสาวผู้บริสุทธิ์เสียสละเพื่อความโลภและชาวบ้านที่หันหลังให้กันอย่างบ้าคลั่ง สิ่งเดียวที่คนเลี้ยงแกะต้องทำคือการประหารกลุ่มกบฏนั่นคือวิธีที่จะควบคุมฝูงแกะและรักษาสภาพความสงบสุขที่เป็นอยู่ครับเราจึงได้ถามสกาไปนะครับว่านายเป็นคนเลี้ยงแกะในนิทานเรื่องนี้สินะแต่สกาก็บอกนะครับว่าเขาไม่ใช่คนเลี้ยงแกะทั้งตัวเราหรือโรเวอร์และตัวสกานั้นต่างก็เป็นแกะดำสำหรับตัวสกาครับเป็นพวกที่สามารถเห็นความเป็นจริงของโลกนี้ได้เป็นกลุ่มคนที่แตกต่างแต่เราไม่คิดแบบนั้นครับเรามองว่าสิ่งต่างๆที่สกาทำกับคนในหมู่บ้านแห่งนี้มันไม่ต่างอะไรเลยกับการเป็นคนเลี้ยงแกะเหมือนคำกล่าวที่บอกเอาไว้ว่าผู้ที่ต่อสู้กับมังกรมาอย่างเนิ่นนานในท้ายที่สุดแล้วเขาคนนั้นจะกลายเป็นมังกรซะเองเมื่อได้ฟังดังนั้นสกาจึงรู้สึกสนใจในตัวเรามากยิ่งขึ้นนะครับเขาได้ใช้พลัง Resonator ของตัวเขาย้ายเราไปยังมิติเอกเทศของตัวเองเพื่อต่อสู้กับเราซึ่งสาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็เนื่องจากเขาต้องการทดสอบตัวเรานั่นเองครับ แล้วเมื่อเราได้เข้ามาต่อสู้กับเขาภายในมิติเอกเทศเขาก็ได้บอกกับเรานะครับว่าตัวเขานั้นเป็นแกะดำที่ต้องการจะทำลายกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้ซึ่งกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับคนเลี้ยงแกะเขามองว่าถ้าหากแกะดำในนิทานสามารถเอาชนะคนเลี้ยงแกะได้เหล่าแกะขาวก็น่าจะกลับมาไว้ใจในตัวแกะดำอีกครั้งเพราะแกะดำนั้นมีพลังที่มากพอและหากทำแบบนั้นได้สำเร็จสุดท้ายก็จะไม่มีลูกแกะตัวไหนกลายไปเป็นเหยื่อสังเวยหรือถูกกดขี่ด้วยกฎบ้าๆบอๆอีกต่อไปตรงนี้ก็เลยเป็นการอธิบายได้นะครับว่าตัวของสกานั้นต้องการทำลายกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้และกลายเป็นคนกำหนดกฎขึ้นมาซะเองซึ่งมันก็เป็นความคิดที่บิดเบี้ยวอย่างมากแน่นอนครับว่าตัวโรเวอร์อย่างเราเนี่ยไม่อยากที่จะไปรวมกลุ่มกับ Fractsidus ไอ้เจ้าพวกคนประหลาดเหล่านี้อยู่แล้วครับโดยในระหว่างที่ต่อสู้กันอยู่นั่นเองครับมิติเอกเทศจึงถูกทำลายลงซึ่งสาเหตุที่ถูกทำลายนั้นก็เพราะว่าหยางหยางเนี่ยทำลายมิตินี้นั่นเองครับผลจากการทำลายมิติเอกเทศทำให้สกาบาดเจ็บแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นตัวของสกาเองก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆแต่แล้วครับก็ได้มีหญิงสาวในชุดแดงคนหนึ่งเข้ามาและหยุดเหตุการณ์ในครั้งนี้เอาไว้